นี่ฉันเองชื่อว่าไทย
ฉันเองมีชื่อว่าริซิ
ฮะ
ริซิ
อะไรนะ
ดูปากนะ
อ่ะดูปาก
ริซิ
รีส
ยา
โอ้ยงั้นฉันก็ชื่อไทยอย่างเดียวไม่ได้สิ
ใช่ต้องมีสองพยางค์
ใช่อ่ะงั้นฉันไทย
ไม่ได้ต้องมีอีกอีกหนึ่งพยางค์อีกต่อเป็นสองอันนี้ริซี่อย่างนี้ต้องมีอีกหนึ่งพยางค์เพิ่ม ดิฉันตั้งให้ด้วยกัน
ตั้งให้
ใช่
อะไร
ไทนี่
อ้าว ฉันก็พูดของฉันถูกแล้ว แล้วฉันไม่ถูกยังไง
ฟังไม่ชัด
ตายแล้ว
อ่ะนะฮะดูกระเทยสองคนทะเลาะกันนะจ๊ะ
นี่
ดูลูกสาวนะฮะนี่คือลูกสาวของคุณแม่นัท
นี่ไทย ฉันจะบอกอะไรให้นะ
นี่
ที่เครื่องสำอางอีเด็กชะนีกระอะไรนะ กระถินน่ะมันหามันหมดอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนี่
เอ้า ฮะ
ฉันขโมยมา
เอานี่เธอขโมยตายแล้วตายแล้วนี่เธอก็ไม่รู้อะไรฉันเนี่ยก็แอบขโมยเงินพ่อที่ที่พ่อปล้นมาเนี่ยฉันก็ไปซื้อมาเหมือนกันเอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย
เออ เอาจริงเหรอ ไหน
ตายแล้วนี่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 ฉันซื้ออันนี้มา ฉันเห็นแบบผู้หญิงในเมืองอ่ะเขาใช้กันเยอะแยะเลยนะเนี่ยแบบ
นี่
มันมันมันแบบมันมันแบบโอเคอะโอเคมากเลยอะแบบ
ดูตลับฉันก่อน
คือแบบ คือแบบโอเคมาก
ดูตลับของฉันก่อนเป็นไงเป็นไงฟรุงฟริงไหม เออ
อ่ะ กูเลิกใช้แล้วล่ะ กูไม่กล้าใช้แล้วนี่เออ
ว่ายังไง
ฉันเนี่ยไม่ชอบเลยพี่เสือน่ะเอะอะเอะอะก็ให้จับดาบจับตวนมาชกต่อยชกตีอยู่นั่นแหละ
นั่นน่ะสิเราอ่ะไม่ชอบความรุนแรงยังจะให้เราทำอีก
ใช่
และในเวลาเดียวกันครับ
อยากให้เห็นนะเอ้ย
คนที่เลี้ยงดูทั้งสองคนก็เดินทางมาถึง
เหลือป้า
ฉันภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยสิเว้าเยาะเย้ยกระสักกระเวยปากคน
เสียงใครอ่ะ
มาแล้วจ้ะ
เริดสยางสวยแบบอดทน
เจปูซอยแปดจ้ะ เอ๊ะ
สั่งสังคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสังคนสั่งคนดูถูกกระเทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดแว่นก่อน
เออ
เจ๊เจ๊มองไม่เห็นค่ะ
เจ๊อะไรจ๊ะ
เจ๊ปูดซอยเป็ดนะคะ
ยื
เออ
สวัสดีพ่อผัวแม่ผัวทุกท่านเลยนะคะ
อันแน่
ใครที่ไม่เคยเห็นเจ๊ปูดก็ดูดูเอาไว้นะคะเจ๊ปูดซอยเป็ด สวัสดีทางเมืองไผ่สวัสดีห้วยราชสวัสดีบ้านด่านด่านด้วยนะคะ
เออเออเจ๊คะ
จ้า
ที่นี่ไม่ใช่แยกน้ำพุค่ะ
อ๋อไม่ใช่ยายน้ำพุไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เจ๊ไปเองค่ะ
นี่
อ้ายไทย
ใคร
ฮะ ป้าเองป้าเอง
อ้าวอ๋ออ๋อป้า
จ้า
ตายแล้ว
ไม่ตายยังอยู่เหมือนเดิม
เสียดายทำไมไม่ตายเนาะ
นั่นน่ะสิ
อยู่นานมาแย่งผู้ชายหลานกินหมด เออเออ
อ๋อ
เอา
มาแล้วจ้ะ เจ๊พงจ้ะเจ๊
ตายแล้วเจ๊พงก็มา
ตายแล้วเจ๊พง
วายตายแล้ว
เจ๊พงไปไหนอย่าเพิ่ง
ว้ายเดี๋ยว
เจ๊พงมานี่เจ๊พงมานี่เจ๊พงไปไหนเจ๊พงอยู่ด้วยกันก่อน
วายเจ๊พอง ว้ายเจ๊พองค่ะคืนนี้เจอกันยายดับ
โอ้ย
ค่ะ มีอะไรเหรอคะเรียกเจ๊มีอะไรเหรอคะ
เอานี่เจ๊
จ้า
เจ๊มาทำไมเนี่ย
อ้าวเจ๊ก็ไปหา มหาไทยแหละลูก
ใครใครชื่อไทยเฮ้ย
ฮะ
ใครชื่อไทย
เอาแล้วชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อไทยนี่ค่ะ
เอา ชื่อเหมือนเจ๊เลย
เจ๊ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
ปูดซี่ค่ะ
โอ้
ตายแล้วปูซี่
โห
ใช่
นี่แล้วกระเป๋าเนี่ยมีเครื่องสำอางหรือเปล่า
มีเยอะแยะมากมายกระโปรงกระเป๋านี่เครื่องสำองเครื่องสำอางเยอะแยะไปหมด
ไหน เปิดดูสิ
เปิดดูหน่อยสิคะ
เปิดดูสิ
เดี๋ยวเปิดดูนะอุ๊ยเดี๋ยวเห็นปมปีหนู
ของเจ๊มันเก่าแล้วไม่มีใครอยากเห็นหรอก
ไม่ค่ะหนูชอบแบบลูกชิ้นฮอทดอกนะคะ ถ้าหนูกินลูกชิ้นไม่กินลูกชิ้นหั่นนะคะ หนูกินเป็นแท่งฮอทดอกเลยค่ะฮอทดอกค่ะ กินลูกชิ้นอย่างเดียวคือฮอทดอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
ทำเสียงเปิดด้วย
เครื่องสำอางตลกมันก็จะใส่ถุงหิ้วอย่างนี้แหละ มีเยอะแยะเลยอันนี้รองพื้น
รองพื้น
อืม
พาราแคปยาพาราเนี่ยรองพื้น
นั่นแหละรองพื้นตรายาพารากินแล้วง่วงกินแล้วสบายใจทันที
แล้วมันรองพื้นไงเนี่ยป้า
ก็เอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ทารองพื้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็อนามัยนะคะ
อะไรอนามัย
ไอไอ เขาเรียกผ้าอนามัย
ไม่ใช่
ใช่
ฮะ
หน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัย
เออนั่นแหละ
ผ้าอนามัยเขาใช้ข้างล่าง
เป็น เป็นเพราะกูเรียกผิดอย่างนี้แหละเจ้าของเซเว่นเขาไม่ขายให้กู วันนั้นไปซื้อไอ้กล้วยกระเสือกลืมไอ้ผ้าปิดปากนี่แหละแม่งเขาตะวันแดง ให้กูไปซื้อที่เซเว่นกูก็ลืม กูก็ไปสั่งเขาเออพี่ครับเอาผ้าอนามัยสองห่อ กูไม่ได้เขาบอกเขาว่าผ้าปิดปากอนามัย ไปบอกเขาผ้าอนามัยมึงคิดดูโอ้ย เขาไปเอาผ้าอนามัยโอริเอมาให้
แล้วของป้ามีปีกไหม
ฮะ
ของป้ามีปีกไหม
เออระบบไม่มีปีกระบบนอนกลางคืน
เออนี่ป้า
ลิปสติกฮะ
ลิปสติกอะไรอ่ะ
ลิปสติกสั่งมาจากเยอรมัน
เยอรมัน
มอคคำ
หมอคำคืออะไรอ่ะ
เอาลิปสติกยี่ห้อจากเยอรมันมอคคำ
อะไรหมอคำ
อะไรนะ
ก็มอคคำ
อะไรกับหมอคำ
ก็มอกหาม
อ๋อ ที่ไทยไม่มีขายเหรอป้า
ไม่มีไม่มีเยอรมันอย่างเดียวเลยมอคคำอืม
หมอค
แล้วแป้งแป้งนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นมาจากเยอรมันเหมือนกัน
ำเยอรมันเหมือนกัน
เออชื่อว่ามักสัง
ฮะ
ฮะ
มักสัง
มักซอ
มักสัง
มักซอ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
กมอซอ
ตาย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 
โอ้ไม่กินหรอกมียำกินแต่ยำคนเดียวไป
แหม
ฮะ
นี่หมดแล้วยัง
อะไรล่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวแต่งหน้านะก่อนที่พี่พี่เสือจะมาถ้าพี่เสือมาเนี่ยหมดอารมณ์เลยไม่อยากทำอะไรวันๆเนี่ย
เออ เออ เนาะ
อะไรก็ไม่รู้เอะอะก็ให้ซ้อมดาบซ้อมดาบ